สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโฟกันอีกแล้วค่ะ ค่ะโฟอยู่ที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ ตรงนี้ค่ะบริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันนะคะ เป็นคลังรถที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนี้เลยค่ะลูกค้าขาวันนี้นะเซอาโฟอยู่สำนักงานใหญ่นะคะ คือมีรถเข้ามาใหม่ค่ะสำนักงานใหญ่ของเราสถานที่ตั้งนะคะ จะอยู่เส้นเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนี้เองนะคะ ลูกค้าจ้ะค่ะ รถที่อยู่ตรงหน้านี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E เป็นรถปี สองพันสิบหก ลูกค้าขาตัวนี้จะใหม่มากๆนะคะ เป็นปี สองพันสิบหก ไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าเรามาดูทีละจุดกันเลย ไฟจะเป็นไฟ multi reflector นะคะ ลูกค้าขานะ ตัวนี้ค่ะสอดคล้องกับนะสัญลักษณ์สัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้พร้อมด้วยกระจังด้านหน้าแบบนี้ตกแต่งมานะคะด้วยอย่างสวยงามนะคะ รถโตโยต้านะคะ ลูกค้าขาท่านไหนนะ เป็นสาวกตระกูล Toyota Vios แบบนี้นะคะ ลูกค้าทักเข้ามาได้เลยเครดิตดีฟรีดาวน์ล้อค่ะจะเป็นล้ออัลลอยเดิมๆแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้ากระจกค่ะ กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ มีไฟเลี้ยวข้างด้วยนะคะ แบบนี้นะ เป็นกระจกอัตโนมัติแบบนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันขอบกระจกค่ะ รอยยางนะคะ จะไม่มีการเสื่อมสภาพแต่อย่างใด ด้านในค่ะลูกค้าขาด้านในพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยออโต้นะคะแอร์เป็นระบบ manual แบบนี้เลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะจ๊ะอ่าเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม รองรับสาย ยู เอส บี สาย เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้นะข้างในจะจะเป็นสีดำทั้งหมด เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัดกับลายกราฟิกแบบนี้เลย สวยงามมากๆนะคะ ลูกค้านะรถตัวนี้ค่ะเป็นรถใช้งานไม่เกินเจ็ดที่นั่งนะคะ เหมาะสำหรับพนักงานทั่วไป พนักงานราชการรัฐวิสาหกิจ นักศึกษาจบใหม่ๆเนาะสนใจรถราคาถูกๆผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทตัวนี้นะคะ ลูกค้าทักมาได้เลยนะจ๊ะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้ารู้ผลได้ภายในวันนะคะ ไฟด้านหลังเป็นไฟระบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เดินทางเที่ยวต่างจังหวัดต่างจังหวัดไปทั้งครอบครัว สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ท่านไหนสนใจทักมาได้เลยเนาะ เดี๋ยวโฟจะพาลูกค้าตัวเนี้ยจะประหยัดน้ำมันมากๆด้วย ใช้งานคล่องแคล่วนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวโฟจะพาไปดูนะคะ ภายในห้องเครื่องว่าใหม่ยังไงนะคะภายในห้องเครื่องนะคะ Toyota Vios ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ ลูกค้า อ่า ฝากระโปรงเดิมๆค่ะ มอกแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าขา นะ เราไม่มีการตัดแต่งตัวเครื่องไม่รับรถพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ มาแต่อย่างใดดูเลยนะ ดูรอยน็อตได้เลยค่ะ ไม่มีการงัดแงะแต่อย่างใดนะคะ ภายในห้องเครื่องค่ะ ไม่มีน้ำมันคราบเยิ้มเครื่องไม่สั่นอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะ รถสภาพดีๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าผ่อนสบายๆเนาะช่วงโควิดแบบนี้ด้วยนะคะ มีรถส่วนตัวไว้ใช้งานนะคะ ปลอดภัยดีค่ะลูกค้านะ ลูกค้าท่านไหนสนใจทักน้องโฟมาได้เลยนะ ลูกค้าถ้าชอบรถคันนี้นะ ทักหาโฟได้โดยตรงที่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า สอง เก้า สอง แปด แปด หก นะคะ ลูกค้าอ่าเราพาดูแต่ละจุดของห้องเครื่องคันนี้กันเลยนะคะ ลูกค้าอยากให้รถสภาพดีๆไว้ใช้งานทักมาได้เลยโฟให้ส่วนลดที่ หนึ่งหมื่น บาทเลยสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าขาอ่ามีป้ายมอกแท้ๆจากโรงงานเลยนะจ้ะลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ รถเก๋งนะคะ รถ เอส ยู วี รถตู้ ทางบริษัทเพชรยนต์มีให้บริการอย่างมากมาย ท่านไหนสนใจนะคะ inbox มาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโฟด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะมีอะไรใหม่ๆ ฝากติดตามกันชมกันด้วย ก่อนจากกันไปนะคะ ลูกค้าฝากดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ